ก็มาถึงแปลงที่ตกลงว่าจะเกี่ยวก็คือนี่แปลงนี้ครับแปลงวันที่ผมมานอนในป่าคือแปลงนี้ นี่ มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ได้เกี่ยวครับ <laughs> ไม่ใช่แปลงนี้ครับ บอกแปลงนี้ไม่เกี่ยวครับเนี่ยที่สำคัญนี่ โยกไป3 รอบแล้วครับยังไปไม่ได้เลยนู่นสี่เรื่องนี้รอบที่4โยกครับ มันเลนครับเละแล้วลื่น นี่แค่บนถนนนะนี่นี่แค่ถนนนะนี่
อืม
โยกหลายรอบแล้วไปไม่ได้ ล็อกกี้ไปไม่ได้เราก็หมดสิทธิ์แล้วครับ นู่น
คนถูก
โอ้ย บอกผิดแปลงไม่พอรถติดอีก <laughs> ดูคนโยกครับช่วยได้เยอะมากครับเบิ้งเบิ้ง ช่วยได้เยอะมาก เขาไปไม่ได้เราจะไปได้ไหมนี่ เขาเป็นตัวเปิดทางด้วย มืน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 ไปลาไปไป นี่ครับความเสี่ยงมันมีทุกอย่างครับ โอ้ยไปได้แล้วโอ้ย ต้องออกไปถนนคอนกรีตใหม่แล้วนี่
นักหนา
เดี๋ยวมาลุ้นเราจะไหวไหม มันก็ไม่เท่าไหร่อะ แต่มัน เละครับข้างล่างมันแน่นแต่มันลื่นนี่นะครับ ล็อกกี้ย่ำให้แล้วครับ โอ้ย ดูไปลูกไปไป ไป โอ้ย น่าปวดใจมาถึงแปลงแต่ไม่ได้เกี่ยวครับนี่ คุยกันมาเกี่ยวแปลงนี้ โอ้ย อันตรายนะครับอันตราย ถ้าเดินรถเปล่าอ่ะ700ออกไม่ได้ครับ700จะหนักหัว แล้วตูดจะเบาไปเลยครับ หัวนี่มุดอย่างเดียวเลย นี่ต้องมีรถเกี่ยวถ่วงตูด โอ้ย ใจคอไม่ดีแล้วครับ สรุปว่าเสียเวลาเปล่าครับเสียเวลาเสียน้ำมันเฉยๆครับ นี่ โอ้ย ดูครับทาง วันนั้น 1J ก็ได้เดินตัวเปล่าออกครับรถเกี่ยวเดินตามตูดเลยครับอันตรายครับ ก็เขาไม่ขึ้นครับ 1 ชั่วโมงเต็มๆครับ1 ชั่วโมงกว่าๆครับ ที่เดินทางมา เสียเวลาแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้เกี่ยวแปลงไหน แปลงนู้นนู่นมั้งตูนตาลนู่น กลางนู่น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  โอ้ย รสชาติครับรสชาติชีวิตครับ